เทรนหลักเป็นขาลงแต่ว่าเทรนเล็กมันเป็นขาขึ้นอะจะเทรดตามเทรนไหนดี เทรนหลักหรือเทรนเล็ก เทรนเล็กหรือเทรนใหญ่ เทรดเทรนไหนดี สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะมาเคลียร์ข้อสงสัยแล้วกันเนาะ เราจะบอกวิธีการแก้ปัญหาที่ความคิดตัวเองนะครับ ว่าเราคนที่ติดปัญหาตรงเนี้ยว่าเทรดตามเทรนเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเทรดตามเทรนหลักหรือเทรนเล็กดูดีนะครับ ว่าบางทีเปิดกราฟมาใช่ไหมแล้วเราเห็นว่าแบบเฮ้ยตรงนี้มันเป็นเราเห็นว่าช่วงหลายวันที่ผ่านมาตรงเนี้ยราคามันเป็นเทรนขาลงอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เลยว่าอ่ะจะเทรด เป็นเทรนขาลงและเราก็จะดูฝั่ง sell ใช่ไหมแต่ว่าพอเราย่อลงไปดูแบบ time frame เล็กอ้าวราคามันเหมือนเป็นเทรนขาขึ้นเลยตรงนี้เราจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยตรงนี้มันคล้ายๆแบบลักษณะที่จะเป็นคล้ายๆจะเป็นเทรนขาขึ้นต่อและทีนี้เราจะเล่น buy หรือเราจะเล่น sell ดี เราจะเทรดฝั่งไหนดีนะครับ ก่อนอื่นเลยคือมาเคลียร์เรื่องของ ระยะข้อมูลกันก่อนละกันเนาะมาเคลียร์ตรงในเรื่องของระยะข้อมูลก่อนว่า ตรงเนี้ยนะครับ time frame เราอ่ะมันจะแบ่งเป็นtime frame บนใช่ไหม time frame ที่เป็น time frame ใหญ่แล้วกันเนาะแล้วก็เป็น ไม่ใช่กองทุน LTF นะ <laughs> ก็เป็น lower time frame กับ higher time frame แล้วกันเนาะอ่ะถ้าเพื่อให้มือใหม่เข้าใจมากขึ้นนะ higher time frame เอาเป็นว่าเป็นแบบ daily ขึ้นไปแล้วกันเนาะส่วนอันนี้ก็คือที่เอาเครื่องหมายนี้ดีกว่า daily ขึ้นไป lower time frame ก็คือที่อยู่ต่ำกว่า daily time frame นะครับ ที่อยู่ต่ำกว่า daily time frame ก็อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น intraday นะครับ intraday time frame เนาะก็คือตั้งแต่ใดๆที่น้อยกว่า day 1 D1 daily ลงไป เราจะเรียกว่า intraday time frame นะครับ จริงๆอ่ะอยากให้ดูเป็นข้อมูลราคามากกว่า เพราะว่าบางทีเราเห็นแล้วแหละว่าหลายวันที่ผ่านมาตรงเนี้ยมันเป็นเทรนขาลงก็จริงนะครับ แต่ว่า ในรายละเอียดเนี่ยในแต่ละวันที่มันเกิดขึ้นอย่างเช่น เมื่อวานเนี้ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง อีไส้ข้างบนเนี้ยทำมันขึ้นไปท่าไหนแล้วลงมาปิดท่าไหน มันก็ต้องไปใช้ time frame ที่เล็กลงในการดูรายละเอียดตรงนั้นถูกไหมครับ อันนี้คือให้เข้าใจเรื่องmulti time frame ก่อนเนาะ เราใช้เพื่อเป็นเครื่องมือดูข้อมูลนะครับ เราไม่ได้เทรดที่ time frame เราเทรดที่ราคานะครับ อันนี้ไปดูเพิ่มเติมในเรื่องของ เทรด time frame ไหนดี หรือว่าเรื่องของเทคนิค time frame ต่างๆนะครับ ที่อยู่ในคลิปอื่นเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยจะมาแก้ปัญหาในเรื่องของ ไม่รู้ว่าจะเทรดตามเทรนอันไหนดีนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไปเขียนคอนเซปต์ให้ดูนะครับ อธิบายเป็นคอนเซปต์จะเข้าใจง่ายกว่า ก็คือเทรนเนี่ยมันจะมีเทรนหลักใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเทรนที่สมมติว่าเราเมื่อกี้เป็นเทรนขาลงใช่ไหม เป็นเทรนขาลงอ้าวปากกาไปไหน เป็นเทรนขาลงราคาเป็นเทรนขาลงวิ่งลงมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราอ่ะเห็นว่าตลาดนะปัจจุบันตรงเนี้ยเขากำลังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่อ่ะเทรนตรงเนี้ยมันเป็นเทรนสมมติว่ามันอันนี้คือ day 1นะสีดำคือ day 1ส่วน สีแดงตรงนี้จะเป็นแบบ time frame เมื่อกี้5นาทีที่ราคาเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับเวลาเราจะเทรดเนี่ยเราอ่ะ วิธีแก้ปัญหาเลยนะคือการตัดสินใจเลือกนะครับมันไม่ได้ถูกหรือผิดเลย นึกออกไหมมันไม่ได้ถูกหรือผิดเลยที่เราจะมอง buy หรือ sell นะครับแต่ว่าการ buy หรือ sell เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ที่บริเวณเดียวกันมันจะไม่ได้อยู่ที่โซนราคาเดียวกันนะครับถ้าเทรนมันต่างกันเนาะอันเนี้ยอย่างเช่นถ้าเราจะเทรดฝั่ง buy อ่ะแน่นอนว่าเราก็จะต้องไปโฟกัสที่ก้อนพฤติกรรมกองนี้ที่ข้างในเนี้ยมันเป็นเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับอ่ะเราก็โฟกัสไปเลยนะครับแล้วก็ถ้ามันห่างกันมากอย่างเช่น5นาทีกับ daily อย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันอาจจะจบภายในรอบวันแล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาดูแบบไปจนถึง weekly หรืออะไรขนาดนั้นก็ได้นะครับเราก็เทรดไปเพราะว่าแน่นอนว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในการเทรดเทรนขาขึ้นตรงนี้มันอาจจะดำเนินต่อไปจนมันมีโอกาส break trend หลักแล้วก็เปลี่ยนทิศทางใน timeframe หลักก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกังวลมากหรอกว่าราคามันชนหลังคาของ day 1แล้วมันจะกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปเราเห็นเทรนไหนเราเทรดเทรนนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฝั่ง buy เนี่ยเขาอาจจะรอย่อตรงนี้แล้วก็อาจจะซื้อขึ้นไปตรงนี้นะครับแต่การดู multi time frame เนี่ย จริงๆเราดูในโครงสร้าง time frame เล็กเองเลยเราก็จะรู้แล้วว่ามันเป็นเทรนมานานหรือยังในระยะ time frame นั้นนะครับเราต้องรู้จักแบบlife span นะครับ life span ของเทรนอะ ว่า time frame นั้นๆน่ะเทรนน่ะมันน่าจะมีอายุหรือ trade setup นั้นโครงสร้างนั้นที่เราอยู่ใน time frame นั้นน่ะมันน่าจะมีอายุประมาณไหนต้องกะเอาต้องจำเป็นประสบการณ์ที่เราแบบเก็บมาอย่างเช่นเรารู้แล้วว่า time frame 15 นาทีอย่างเงี้ย life span มันอาจจะชัดอาจจะชะเขาเรียกว่าอะไรวะ short <laughs> อาจจะสั้นก็คือเทรนโครงสร้างที่อยู่ใน time frame แบบ M15 อย่างเงี้ยมันอาจจะจบและ ในรอบนิวยอร์กเนี่ยหรือลอนดอนส่งนิวยอร์กอาจจะจบและรอบเนี้ยพรุ่งนี้ก็จะใช้โครงสร้างนี้ไม่ได้แล้วอาจจะเกิดโครงสร้างใหม่แต่ว่าถ้าเป็นโครงสร้างใน4ชั่วโมง daily อย่างเงี้ยพรุ่งนี้ยังอยู่แน่นอนหรืออาทิตย์หน้าก็อาจจะยังอยู่อาจจะเป็นโครงสร้างเดิมได้อะไรแบบนี้นะครับเราต้องรู้จักแบบ life span ของโครงสร้างที่เราใช้เทรดด้วยนะใน time frame นะครับทีนี้คนที่เขามองฝั่ง sell นะครับแน่นอนว่าฝั่ง buy เนี่ยเขาก็ set up buy เขาอยู่ตรงนี้ถูกปะแต่ว่าคนที่เทรดฝั่ง sell แน่นอนเขาอาจจะใช้แบบ trend line เขาอาจจะรอราคามัน sell ตรงนี้เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้ sell ทันทีตรงที่ถึงตรงเนี้ยเขาก็รอราคามันขึ้นไปแล้วทำพฤติกรรมหรือ confirmation อะไรของเขาก่อนที่เขาจะได้แบบ sell ลงมาเห็นไหมครับมันสามารถมองได้ทั้งสองฝั่งแต่สิ่งที่มันทำให้คนสับสนโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยเพราะเห็น มองเทรนออกนะ มองโครงสร้างราคาออกนะ แต่ว่าพอกระเถิบ time frame ปุ๊บ เอ๊ะ เราจะเล่นเทรนหลักหรือเทรนรองดี เมื่อเทรนหลักมันเป็นเทรนหนึ่งแต่เป็นขาลง แต่เทรนที่เราเห็นอีก time frame หนึ่งดันเป็นขาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมีความแบบว่า จริงๆอ่ะปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือคุณอ่ะไม่รู้เราไม่รู้ว่า เราต้องคิดยังไง ไม่ใช่เราไม่รู้ว่าเราจะ buy หรือ sell นะ รู้ว่าเทรนขาลงอ่ะต้องไป sell ข้างบนเทรนขาขึ้นต้อง buy ข้างล่าง แต่ตามเทรนตามกรอบราคา แต่ปัญหาของเราคือเราไม่รู้ว่าเราต้องคิดยังไง ก็คือวิธีแก้ปัญหาคือนะครับ เราต้องตัดสินใจ การเทรดคือการตัดสินใจทั้งหมดเลย นี่คือสิ่งที่จะเป็นจิตวิทยาการเทรดนะครับ เราต้องตัดสินใจเลือกไปเลยว่าเราจะอยู่ฝั่งไหนเทรนไหนนะครับ มันก็จะอ้างอิงกลับไปที่stat ของเราถูกไหมครับ หรือว่า ระบบเทรด แล้วก็ แผนการเทรดของเรา ว่าแผนการเทรดระบบเทรดวิธีเทรดที่เราเลือกมาแล้วตั้งแต่ต้นในการเทรดเนี่ย อันนี้จะถ้าเป็นนักเรียนใน Advanced เนี่ยจะเข้าใจแล้วว่าการรู้จักตัวเองอะไรพวกนี้เรารู้แล้วใช่ไหมครับ หรือใครที่เรียนใน YouTube แล้วเนี่ยก็จะได้เข้าใจเหมือนกันเนาะถ้าเรียน webinar ต่อเนื่องนะครับ ก็เราต้องรู้อยู่แล้วว่าเราเลือกอะไรถูกไหมครับ เราเป็นเทรดเดอร์แบบไหน เราเทรดแบบ swing trade โครงสร้าง time frame ไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราเทรดtime frame 4 ชั่วโมง daily เพราะว่าเราแบบเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาแล้วจะ swing trade จะถือยาว เราเห็นเทรนขาขึ้นใน M5 M15 นั่นคือไม่ใช่เรา เราจะไม่เทรด ถึงแม้ว่าเราเห็นโครงสร้าง เราก็จะไม่เทรดเพราะมันไม่ใช่แผนของเรา เราไม่เคยทำเราอาจจะไม่เคยทำ back test หรือไม่เคยทดสอบการเทรดใน time frame เล็กมาก่อน หรือถ้าเป็นคนที่เทรดใน time frame สั้นๆ ต้องการจะเก็บปิดในรอบวันในรอบนิวยอร์กอย่างเดียวหรือลอนดอนจบ แน่นอนว่าเราก็จะไม่สนใจ สวิงข้างบน หรือ การเทรดแบบที่เราไม่ได้ test มาไม่ใช่แผนของเรานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะแก้ปัญหานี้ได้ว่าจะเทรดตามเทรนเล็กหรือเทรนหลักเนี่ย คือการตัดสินใจเลือกนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่าพยายามแบบจะ embrace หรือว่าจะพยายามแบบเอาทั้งหมดอะ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่เราจะแบบว่า จะเอาทั้งหมดได้นะครับ มันจะต้องมี เราเลือกแล้วกันเนาะเลือกที่จะตัดสินใจแล้วกันนะครับ ว่าเราจะเทรดเทรนไหนนะครับ ตัดสินใจตรงนี้ให้ได้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับ ที่เราลังเลเนี่ยหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราต้องคิดยังไง ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องตัดสินใจ make decision เลือกเลยนะครับ ว่าจะเทรดเทรนเล็กเทรน time frame เนี้ยที่เราดูอยู่เนี่ย M15 อย่างเงี้ยหรือเราจะเทรดเทรนหลัก เราก็ไปดูเทรดตามโครงสร้างของระยะ time frame นั้นๆเลย หรือระยะ กรอบเวลาที่เราจะดูนะครับ แค่นี้เอง อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาง่ายไหม แต่ว่าตอนที่จะตัดสินใจเลือกนี่แหละ มันจะมีความลังเลว่า เฮ้ย แล้วแบบ time frame ใหญ่มันจะแม่นกว่าไหม หรือ time frame เล็กมันจะแบบถึง TP ง่ายกว่าไหมนะครับ จะมีคำถามพวกนี้ตามมาเยอะเลย ไป backtest คำตอบอยู่ในการ backtest กับ forward test ของตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่ก็บอกเลยว่าทั้ง2อย่างจะมีทั้งได้และเสีย ไม่มีอันไหนดีกว่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แค่เลือกเอง ใช่ป่ะ แค่เลือกอันเดียวที่เรา ไม่ เรียกว่าไงอ่ะ ก็คือเลือกอันนึงอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ไหม <laughs> ไม่รู้จะอธิบายว่าคำว่าอะไรมันก็ละเอียดสุดแล้วเนาะ ก็คือเลือกอันนึงอ่ะ ก็คือเลือกเลยนะครับ ถ้าใครเลือกไม่ได้นะครับ ไปเอา ไอ อะไรนะ ที่มันโยนอ่ะ ที่โยนเวลาแบบที่อยู่ข้างๆ CMC อ่ะ ที่มันโยนแล้วมันจะมีหงายกับคว่ำ <laughs> แล้วก็โยนแล้วก็ออกหัวก้อยเหรียญหัวก้อยแล้วกันเหรียญหัวก้อยแล้วกัน แล้วก็เลือก ไม่ใช่นะครับ วิธีเลือกก็คือเลือกมันต้องมาตั้งแต่การเลือก system แผนการเทรดของเราแล้วว่าเราเทรดระบบไหนนะครับ เราเทรดแบบ เราเป็นคนเทรดสั้นหรือเราเป็นคนเทรดยาวนะครับ ถ้าเราเป็นคนเทรดสั้นเราก็อาจจะทำ frame M15 จบในวันจบในนิวยอร์กเนี่ยมันจะตอบตัวมันเองได้หมดนะครับ ทีนี้เราก็จะดูแต่โครงสร้างที่น่าจะจบภายในรอบวัน มันก็จะต้องแน่นอนว่ามันก็จะต้องเป็นโครงสร้างแบบ 1 ชั่วโมง M30 M15 อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับถ้า M5 อาจจะไวไป มันก็จะถูก fix ด้วยแผนของเราเองนะครับ ทีนี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วเนาะ แก้ปัญหาได้ไหม เคลียร์ไหม ก็ถ้าไม่เคลียร์ก็คอมเมนต์มานะครับ เผื่อมีอะไรอธิบายเพิ่มเติม แต่สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องไป ฝึกฝนลงมือทำนะครับ แล้วก็ก่อนนำคอนเซปต์การเทรดหรือกลยุทธ์ใดๆไปใช้ อย่าลืม test ก่อนนะว่าเหมาะกับตัวเองแล้วเราเข้าใจหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็เอามาแชร์ให้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ